อ่ะทุกคนให้ดูงานผิวเห็นปะอันนี้คือใกล้มากๆเลยนะเพื่อนๆ จะบอกว่าดีมากๆคือรู้สึกว่าเรียบเนียนแล้ววันนี้อุ้มใช้รองพื้นน้อยมากๆอันนี้คือแบบงานผิวสุดๆนี่เลยที่ใช้นะคะตัวนี้นะคะเป็น Bobbi Brown ตัวนี้นะคะเป็นตัว best seller ของเขาเลยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนี่เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะก็กลับมาเจอกับอุ้มอีกแล้วนะคะในช่อง อาร์ อาร์ rrommanee นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มนะคะก็ฝากกด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้อุ้มด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปแบบใหม่ๆที่อัพเนาะถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยอัพเท่าไหร่แกคือก็กดให้อุ้มนิดนึงเนาะค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันแบบหน้าสดอีกแล้วนะคะทุกคนนี่เลยให้ดูผิวยังไม่ได้ลงตัวมอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมกันแดดอะไรใดๆเลยแต่ว่าขออนุญาตเขียนคิ้วมานิดนึง โอเควันนี้อุ้มจะมาพูดถึงในเรื่องของขั้นตอนการเตรียมผิวก่อนที่จะลงเมคอัพหรือว่าก่อนที่จะแต่งหน้าในทุกๆครั้งของอุ้มนะแกคือจะบอกว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะเพราะว่าเมื่อก่อนนะจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยอันนี้คืออยากพูดให้ฟังว่าจะเข้าใจผิดมาตลอดว่าตัวเองอ่ะจะไม่ใช้พวกมอยเจอไรเซอร์หรือว่าพวกครีมกันแดดในตอนเช้าเพราะว่าเราจะต้องแต่งหน้าก็กลัวว่าเครื่องสำอางเนี่ยจะไม่ติดระหว่างวันหลุดลอกเยิ้มคือแบบมันทำให้เราเสียความมั่นใจฉันจะไม่ใช้ก่อนที่จะแต่งหน้าเลยเออแล้วคราวนี้ผลก็คือว่าสภาพผิวของเราแปรปรวนมากทุกคนคือรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ผิวสวยพรุ่งนี้ผิวแห้งผิวแบบลอกเนี่ยบริเวณตรงนี้จะลอกบ่อยมากๆตรงนี้จะแต่งหน้าไม่ติดเลยนะคะก็คือไม่ติดเลยทำยังไงก็ไม่ติดแม้ว่าจะฉีดแบบสเปรย์น้ำแร่อะไรก็ตามนะคะก็คือไม่ติดเลยอันนี้คือเป็นปัญหาที่แบบหาทางแก้มาค่อนข้างแบบหลายวิธีมากๆนะเพราะฉะนั้นนะคะอุ้มก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าขั้นตอนในการเตรียมผิวก่อนที่จะลงเมคอัพหรือว่าเครื่องสำอางอะไรแกคือสำคัญมากๆมันจะทำให้ผิวของเราอะดูเรียบเนียนดูอิ่มน้ำดูชุ่มชื้นดูผิวสุขภาพดีแล้วเวลาที่แต่งหน้าคือมันแต่งง่ายแล้วมันไม่ต้องมานั่งกังวลว่ารองพื้นจะแบบว่าติดหน้าไหมหรือว่าเป็นงานผิวไหมอะไรใดๆเนาะวันนี้อุ้มก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยทุกคนจะบอกว่า เป็นตัวดังของเขาเลยแล้วก็เป็น best seller ด้วยนะคะของ Bobbi Brown นะคะทุกคนนี่เลย เชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Vitamin Enriched Face Base นะคะทุกคนอันเนี้ยเขาจะมาในแพ็กเกจกระปุกใสฝาสีดำก็คือจะเป็นคลาสสิกของตัว Bobbi Brown ตัวนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็น all in one นะคะทุกคนเป็น primer and moisturizer นะคะอันนี้หากให้เพื่อนๆแบบสังเกตดีๆเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้นะไม่ได้เป็น primer จ๋าไม่ได้เป็น primer ล้วนอะไรขนาดนั้นเนาะก็คือตัวเนี้ยให้เป็นตัว base บำรุงผิวดีกว่าเออเป็นตัวการเตรียมผิวก่อนที่เราจะแต่งหน้าดีกว่าเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็นบำรุงด้วยเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะแล้วก็ลำดับขั้นในการลงนะคะทุกคนอันเนี้ยแนะนำอันนี้คือแบบอยากให้ทำตามเลยดีกว่าต้องเป็นแบบนี้นะก็คือเราลงพวกอ่ะบางคนก็จะลงพวกเซรั่มอะไรก่อนใช่ไหมก็ลงพวกเซรั่มน้ำตบเซรั่มแล้วก็จะเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหมก็ให้ใช้ตัวนี้แทนนะคะเป็นตัว Primer and Moisturizer ตัวนี้แทนนะคะ ก็คือ Enriched Face Base ตัวนี้นะคะ ลงตัวนี้แล้วค่อยลงครีมกันแดดนะในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ในก่อนนอนก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นครีมบำรุงผิวด้วยนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะก่อนนอนได้เหมือนกันเลยนะคะ นี่เลยก็คือเหมือนเราใช้แทนตัว Moisturizer ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้คือดีจริงๆ คือมันใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ได้ทั้งแบบก่อนนอนเนาะ เดี๋ยวอุ้มขอให้ความรู้นิดนึงตัว primer นะคะ เขาจะมีเป็นสองแบบแบบนึงอ่ะก็คือจะเป็นตัว primer ล้วนเลย คือที่ primer pure ๆเลยจะที่มันจะคล้ายๆเป็นเนื้อเหมือนแบบซิลิโคนซิลิโคนเบาๆบางๆนิดนึงที่เวลาที่เราใช้ก่อนแต่งหน้าจะทำให้เบลอรูขุมขน ผิวดูเรียบเนียน เวลาที่แบบว่าเล่นแสงเล่นเงาอะไรเงี้ยจะทำให้เฮ้ยหน้าแบบเรียบเนียนมากๆอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็ ในเรื่องของทำความสะอาดอันเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องแบบล้างหน้าทำความทำความสะอาดให้ดีๆ เพราะว่าบางทีมันอาจจะก่อให้เกิดการอุดตันได้นะคะ แล้วก็อีกแบบนึงก็จะเป็นอันนี้แหละทุกคนก็คือจะเป็นตัว primer and moisturizer ที่จะเป็นทั้ง primer ในตัวด้วย แล้วก็เป็นตัวบำรุงในตัวด้วย แต่ว่าอันนี้จะบอกก่อนว่ามันไม่ได้เบลอรูขุมขนเท่ากับตัว primer ล้วนๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือจะให้ความแบบว่าชุ่มชื้นเดี๋ยวอุ้มจะทาให้ดูแล้วกันเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นถึงความแบบความเปลี่ยนไปเนาะว่าอันเนี้ยจากที่ยังไม่ได้ทาเลยนะคะ กับที่ทาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้มาเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน เปิดกระปุกมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เขาก็จะมีฝาตรงนี้นิดนึงเนาะนี่เลย เนื้อนะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าเขามาแบบเข้มข้นมากๆนะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E นะคะ แล้วก็จะมีตัว hyaluronic acid นะคะ มีตัว squalene นะคะ แล้วก็เป็นตัว shea butter นะคะ อันนี้คือส่วนผสมเขาแบบจุกๆมากๆ ก็คือเป็นแบบบำรุงเน้นๆเลยนะคะ ทุกคน ในเรื่องของกลิ่นทุกคนอุ้มจะบอกว่าอุ้มชอบกลิ่นนี้มากๆ แบบชอบจริงๆนะ อันนี้คือชอบจริงๆ มีความเป็นแบบอโรมาหรือว่าสมุนไพรหรือว่าคือมันดมแล้วมันรู้สึกสดชื่นอ่ะ มันปลอบประโลมเวลาที่ใช้แล้วจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายผิวอ่ะ เออประมาณนั้นเลย ใครที่ชอบเข้าสปา เชื่อว่าต้องชอบ ใครที่ชอบกลิ่นแบบอยู่ในร้านสปาอะไรประมาณนี้นั่นแหละทุกคน feel นี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกลิ่นของเกรปฟรุตแล้วก็เจเรเนียมนะคะ ทุกคนจะบอกว่าแกคือหอมจนอยากใช้อ่ะอะมาอันนี้คือผิวนะคะ ที่อุ้มยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะคะ ทุกคน อ่ะเนื้อเขาจะข้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อแบบ shea butter อย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหม คือจะบอกว่าข้นมากๆ ไม่ต้องทาเยอะมากนะคะเพื่อนๆ นี่ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ให้ warm บริเวณปลายนิ้วแบบนี้นะคะ ทุกคน วิธีการทาของอุ้มอ่ะแนะนำให้เริ่มจากน้อยๆก่อนเนาะ ค่อยๆทาน้อยๆ ถ้ารู้สึกว่าตรงไหนมันยังยังมีความแห้งยังมีความแบบว่าไม่ชุ่มชื้นอยู่ก็ค่อยเติม ดีกว่าการลงมากๆนะคะ ทุกคนลงมากๆไปแล้วเนี่ย บางทีมันต้องล้างออกเช็ดออกก็เสียดายเนาะเออเสียเวลาด้วยนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆลงไป ถ้าใครที่ผิวมันก็แนะนำให้ลงบริเวณช่วงที่ผิวแห้งก่อน แล้วค่อยแบบไล่มาตรงบริเวณที่ผิวมัน เออเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลย อันนี้แล้วก็ช่วงเนี้ยอุ้มจะแห้งมากๆนะ เวลาที่แต่งหน้าจะไม่ค่อยติดนะคะ ก็จะทาตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่มา อืม ไล่มาถึงบริเวณ T-zone ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจะผิวมัน จะทาเป็นแบบช่วงสุดท้ายเลยเหลือๆจากปลายนิ้วนะคะทุกคน ก็คือทาไปแบบนี้เลย อ่ะทุกคนอันนี้อุ้มก็ลงทั้งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่ารู้สึกว่าผิวอะมันเรียบเนียนแล้วมันก็รู้สึกมันสดใสมันมีชีวิตชีวามากกว่าตอนแรกขึ้นนิดนึงนะคะ ระดับหนึ่งเลยเนาะรู้สึกว่ามันแบบอิ่มน้ำเป็นงานผิวมากขึ้นเห็นไหม มีความงานผิวอะไรใดๆ เพิ่มขึ้นประมาณนี้ จากตอนแรกนะคะ แกคือจะบอกว่าฉันชอบมากเลยอะ คือเนื้อของเขาเนี่ยมันบางเบา มันไม่ได้แบบหนักจนเกินไปนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ อุ้มก็จะลงครีมกันแดดนะคะ ต่อเลยเนาะ ให้ลงก่อนลงครีมกันแดดนะทุกคน ลงก่อนลงครีมกันแดด ขอย้ำ อืม
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สามารถแต่งหน้าได้เลยเนาะตามปกติเลยนะคะ
ก็ลงตัวครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวอุ้มขออนุญาตไปแต่งหน้าลงรองพื้นลงอะไรนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดู finish look นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ อุ้มก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาในลุคแบบว่าเปรี้ยวๆนิดนึง เพราะว่าวันนี้จะทาแบบปากออกค่อนข้างเข้มนะคะ ทุกคน จะบอกว่าลุควันนี้คือให้งานผิวมากๆ คือรู้สึกว่าใช้แล้วผิวสุขภาพดีมากๆนะคะ รองพื้นอะไรคือทาง่ายขึ้นเยอะมาก แต่งหน้าง่ายขึ้นเยอะมาก ไม่ได้ใช้รองพื้นหรือว่าอะไรที่มันมากเท่าเดิมนะคะ อันนี้คือแบบลงบางๆเลยนะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเห็นไหม คือให้ความงานผิวมากๆ นี่เลย แกคืออยากแนะนำจริงๆนะ ตัว Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Vitamin Enriched Face Base ตัวนี้นะคะ ทุกคน จะให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นฟูให้ดูสดใส ดูมีความชุ่มชื้น ดูเรียบเนียนนะคะ ทุกคน อ่ะ นี่เลยเป็นประมาณนี้ และตัวเนี้ยคือมันปราศจากน้ำหอม แล้วก็ oil free เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยเนี่ยนำให้ใช้น้อยๆก่อน แล้วค่อยๆไล่ไปอย่างที่อุ้มบอกนะคะ ตัวนี้ที่อุ้มใช้นะคะ ทุกคน ปริมาณจะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจก็สามารถไปดูที่ช็อป Bobbi Brown ได้ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าตามเว็บไซต์ bobbi brown dot co dot th เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะ แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ใน description ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้แกคือแนะนำจริงๆ ก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้อยู่เป็นยังไงบ้าง หรือว่าใครที่กำลังมีแผนจะใช้ มีข้อสงสัยอะไรยังไงตรงไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ทุกคนอันนี้คืออุ้มจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะให้ดูผิวแกเวลาที่โดนแสงนะคะ